วันนี้เรามี1กรณีนะคะเด็กอายุ 12 ปีที่จังหวัดราชบุรีคือได้รับวัคซีนไฟเซอร์ไปเข็มแรกค่ะไม่ถึง 7 วันน้องมีอาการไอแห้งแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่สะดวกเล็บมือและปากเขียวนะคะน้องทรุดหนักจนต้องเข้าไปรักษาตัวในห้อง ICU เลยนะคะล่าสุดนะคะเรื่องนี้ทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติก็ออกมาชี้แจงผลการตรวจร่างกายแล้วก็รักษาพบว่าอาการของน้องเนี่ยนะคะไม่ได้เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้หลายๆหน่วยงานเข้าไปรักษาเยียวยาในเบื้องต้นแล้วค่ะ
ครับ
นายวิสาภูสิริรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะพร้อมด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้าไปมอบเงินช่วยเหลือให้กับนายพิพัฒน์พงษ์ตันพานิชซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องมีนวัย 12 ปีนะคะน้องมีนเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนดอนทรายค่ะน้องเข้าไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป หลังจากนั้นน้องก็อาการทรุดหนักนะคะต้องเข้ารักษาตัวที่ ICU ก็มีการนำเงินจากทางกองทุนพัฒนาหมู่บ้านรอบโรงไฟฟ้าจำนวน 20,000 บาทไปมอบให้กับครอบครัวเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาเบื้องต้นไปก่อนตอนนี้น้องก็อาการดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงปาจรีอารีรบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรีก็เปิดเผยนะคะว่านักเรียนหญิงรายนี้เนี่ยถือเป็นเคสแรกของจังหวัดราชบุรีที่ฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วมีผลข้างเคียงรุนแรงที่ผ่านมายังไม่เคยเกิดเคสหนักแบบนี้นะคะ ในส่วนของการเยียวยาเนี่ย ทางโรงพยาบาลเจ็ดเสมียนซึ่งเป็นหน่วยงานฉีดวัคซีนให้กับน้องตอนนี้กำลังดำเนินการจัดเตรียมเอกสารเพื่อยื่นขอรับเงินช่วยเหลือจากการได้รับความเสียหายในการฉีดวัคซีนจากทางสปสช. คาดว่าวันศุกร์นี้จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของสปสช.และดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาทันทีค่ะ
ทางด้านสถาบันสุขภาพเด็กแห่ง สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีโรงพยาบาลเด็ก ได้เผยแพร่นะครับแถลงการเนื้อหาโดยสรุปหลังจากได้รับส่งตัวจากโรงพยาบาลราชบุรีตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมจากการตรวจร่างกายของน้องพบว่าน้องเนี่ยตัวเล็กมีความผิดปกติของโครงสร้างร่างกายอาจทำให้ มีภาวะปอดขยายตัวไม่เต็มที่แล้วก็มีพังผืดในปอดได้ จากการรักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตระหว่างวันที่ 26 ถึง 31 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะได้รักษาโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดดูแลทางเดินหายใจโดยขณะนี้สามารถถอดท่อทางเดินหายใจได้แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ออกซิเจนความเข้มสูง ได้ทำการตรวจหัวใจอีกครั้งเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พบว่าก้อนลิ่มเลือดที่อุดตันมีขนาดเล็กลงครับเลือดก็ไหวได้เลือดได้ ไหลเวียนดีขึ้นนะฮะไปสู่ปอดการบีบของกล้ามเนื้อหัวใจดี เมื่ออาการดีขึ้นได้ย้ายผู้ป่วยเข้าดูแลในห้องผู้ป่วยเด็กเฉพาะโรคเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ผู้ป่วยหอบเหนื่อยเล็กน้อยนะครับสามารถรับประทานอาหารได้ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะทางทีมกุมารแพทย์หลากหลายสาขาของสถาบันสุขภาพเด็กทั้งด้านโรคหัวใจโรคปอดโลหิตวิทยาโรคภูมิคุ้มกันก็ร่วมมือกันนะคะดูแลน้องอย่างเต็มที่เพื่อที่จะร่วมกันหาสาเหตุที่อาจทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน หลอดเลือดปอด ลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดปอดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็ขอแจ้งให้ทราบว่าอาการของน้องเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
อืม
ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยคือเป็นหนึ่งภาวะที่พบในเด็กที่ได้รับวัคซีนไปทั่วโลกเขาก็เจอกันแต่ว่าไม่ได้เจอมากนักนะคะ
ครับ อืมอืม อืม ขอให้น้องหายไวๆนะครับ